ปี หนึ่งเก้าแปดแปด เด็กชายปีเตอร์แควนยืนร้องไห้อยู่ที่โรงพยาบาล แม่ของเขากำลังจะเสียชีวิตจากโรคร้าย หลังจากเธอสิ้นใจ เขาวิ่งออกไปจากโรงพยาบาล และทันใดนั้นก็ถูกยานอวกาศลำหนึ่ง ลำแสงดูดตัวพาเข้าขึ้นไป พีทถูกลักพาตัวโดยกลุ่มนักล่าหัวที่เรียกว่าราวิคอล ยี่สิบหก ปีต่อมาปีเตอร์โตเป็นหนุ่มและใช้ชื่อสตาร์ลอร์ดแอบเข้าไปยังดาวเพื่อขโมยลูกแก้วที่ลึกลับ โดยไม่รู้ว่าของสิ่งนี้เป็นที่ต้องการของโรแนน และทัสเนอร์ตัวร้ายตัวใหญ่ในจักรวาล หลังจากขโมยลูกแก้ว ปีเตอร์ถูกสาวนักฆ่าคาโมราไล่ล่าเธอเป็นลูกสาวบุญธรรมของทัสเนอร์ และต้องการชิงลูกแก้วไปให้เขา แต่พอเจอกับปีเตอร์ก็เกิดอาการต่อสู้กลหม่นในเมืองโนวารวมถึงร็อกเกอร์แรคคูนและกรูทต้นไม้ที่พูดได้ก็เข้ามาร่วมวง พวกนี้จับปีเตอร์เอาค่าหัว สุดท้ายสี่คนโดนจับเข้าคุก ในคุกพวกเขาต้องเจอกับดาเร็ก และที่อยากล้างแค้นโรนัน เพราะเขาฆ่าภรรยาและลูกของเขาทั้งห้าคน จึงจับมือกันหนีออกจากคุก ด้วยแผนการบ้าบอ ร็อกเกอร์และการเสียสละของกรูทหักแขนตัวเองมาเป็นสะพาน เพื่อให้เขาเริ่มเป็นทีม ที่ไม่คิดว่าจะ work กลุ่มของปีเตอร์พาลูกแก้วไปหาคนที่ชื่อว่าคอลเลกเตอร์บนดาวโนเวย์คือพลังทำลายล้างระดับจักรวาล กามูราเริ่มลังเลว่าจะให้ใครถือชิ้นนี้ดี เพราะรู้ว่าถ้าอยู่ในมือผิดๆจะเกิดเรื่องใหญ่ โรนันโผล่มาชิงลูกแก้วไปได้ เขากลับไม่ยอมส่งให้ทัสเนอร์ และเอา Infinity Stone มาไว้ที่ค้อนของตัวเอง แล้วประกาศจะทำลายดาวเซนเดอร์ดรักต่อสู้กับโรนัน แต่แพ้ราบคาบ สตาร์ลอร์ด กาโมรา ร็อกเกอร์ แดรกและกูดวางแผนหยุดโรนัน ด้วยความช่วยเหลือจากกองกำลังโนวาโค พวกเขาขยับขยายยานไปต่อสู้กับโรนันในยานดาร์กเอสเตอร์ขนาดยักษ์ ขณะยานกำลังตกจากฟ้า กลูดใช้ร่างของเขาปกป้องเพื่อนๆทุกคนด้วยคำพูด ใส่มือปีเตอร์ดึงความสนใจเขาไว้ด้วยการเต้น ทุกคนงง แต่แผน work ร็อกเกอร์ซ่อมปืนใหญ่ และพวกเขาได้ใช้พลังร่วมกันยื้อหินไว้ พลัง Infinity Stone แรงเกินสำหรับมนุษย์ธรรมดา แต่เพราะพวกเขาช่วยกันถือไว้ ปีเตอร์รอด เผยว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์โรนันถูกทำลาย พวกเขาส่ง Infinity Stone ไปฝากกับโนวาโค โนวาบอกกับปีเตอร์ว่ามีคนส่งสายเลือดต่างด้าวในตัว ปูทางภาคสองร็อกเกอร์เก็บเศษของกลูตมาปลูกใหม่และเบบี้กลูตและทีม Guardians of the Galaxy ก็เริ่มต้นขึ้นจริงๆ